ครับผมพลังหนุ่มภูเก็ตแอร์พอร์ตครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
2 อาทิตย์แล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อยู่มหาสารคาม
อ๋ออยู่ที่มหาสารคาม
อยู่ ครับผม
ซ้อมอยู่ที่ค่ายใครอ่ะ
เอาตองพี่ครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับเนี่ยมีน้องมาด้วยครับ
อ๋อก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
34ครับย่าง35
เราสูงเท่าไหร่
174
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
76ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
บูครับดูแล
แล้ววันนี้เราเจอกับแดเนียล
ครับผม
เคยเจอไหม
ไม่ครับ
นี่คือไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะแล้วก็ดูอาวุธเขาบนเวทีเลย
ครับ ครับ
ล่าสุดเราต่อยไปที่
ต่อยที่กัมพูชา
กัมพูชาออกไปต่อยฝั่งนู้นมา
ครับ
อันนี้นานยัง
3 ปีกว่าแล้วครับ
อ๋อนี่หยุดไป3 ปีเลยแล้วก็ตั้งแต่กัมพูชานั้นแล้วถึงเนี่ยเพิ่งมาไฟต์แรก
ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนนั้นต่อยที่กัมพูชานั้นเป็นไง
ชนะครับต่อยไทย
พอผลชนะมาตอนนั้นเวทเท่าไหร่ที่โน่น
ครับ ต่อย70 โลครับ
อ๋อก็คือเป็นปล่อยๆต่อยหรือว่าช่างต่อยเหมือนกัน
ครับ
แล้วพอจากนั้นปุ๊บก็หยุด3 ปี
ใช่ครับ
โอ้แล้วมามีไฟแรกร่างกายเป็นไงตอนนี้
ครับ ยังไม่เท่าไหร่ครับ
50-60
ครับ
แต่ก็ พร้อมที่สู้ได้
ครับ
นะร่างกายตอนนี้ก็คือสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าวันนี้ก็คือพร้อมปะทะได้เลยว่างั้นเถอะ
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟแล้วครับประมาณ
400-500ได้แล้ว
400-500 ไฟได้เนาะ
ครับผม
เราคนจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เต็มที่นะ
ตามเชียร์ครับผม
ถึงจะหยุดไปนานแต่ก็ขยับร่างกายอยู่ที่บ้านตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับครับผม
ครับ ครับ